ใช้ดีแน่นอนนะครับสำหรับ แบรนด์โพลิสายตัวนี้ตอนนี้เขากำลังผลิตออกมา เป็น2อย่างก็คือมีครีมอาบน้ำนะครับครีมอาบน้ำโพลิสายแล้วก็แชมพูออร์แกนิก ตอนนี้ขึ้นเป็นในแบรนด์โพลิสายแล้วหลังจากที่เป็นแบรนด์บอสแคร์นะครับ ในเครือเดียวกันแต่ว่าที่ง่ายไปเป็นของบอสคนใหม่ เป็นบอสเพชรพลอยวะนี่ มันถือไฟแล้วคืองามเลย ว่ามันถือไฟเขาเปิดไฟ เปิดไฟในห้องน้ำนี่มันสีงามเลยพี่น้อง นอกจากสิของที่ใส่ดีแล้วก็ยังสิเป็นของตกแต่งห้องน้ำก็ได้เลย บ่ผิดหวังแท้คอยสั่งแล้วขอบคุณมากๆครับส่งนี้ถึงวันไหนจ้าอยู่โคราช ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะครับพี่น้องก็ฮอดแล้ว จริงไหมคะจริงค่ะผมขึ้นค่ะแม่นครับตัวนี้ใส่แล้ว อันนี้คือ อีเมียเพิ่นเขามาหาเลยเด้ว่าบ่ แบบว่านี่มันค่อยๆขึ้นแล้วเฮาก็เบิ่งกันพัฒนาของเรื่องเส้นผมนะครับเมียแล้วก็สิเบิ่งหมู่นี้มันก็จะเป็นไล่ผมขึ้นนะครับหลังจากผมเล่าหลวงผมมีแม่บางเลยนะครับ ครีมอาบน้ำ1ยาสระผม2โอนแล้วค่ะได้ไหมครับได้ครับคุณแม่คุณแม่เสริมสวยได้นะครับได้เสื้อนะครับหมอลำอยู่บ้านศาลาครับ อำเภอว่าปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้ครับ เขาจะกันเมื่อครับ อยู่เขาจะกันแม่เขาจะกันเขาบ้านได้เฮ็ดโปรแจกเสื้ออยู่แม่ต้องสั่งใหม่มื้อนี้วันนี้ไม่ต้องสั่งใหม่แล้วมันจะได้เสื้อนะ โอ้ยหายใจตรงใส่เนี่ยผมนี่ขึ้นบ่แม่คือยากแต่เนาะพรีเซนเตอร์ผู้นี้เนาะ เป็นแต่คิดยากอยู่เด้มันอาจจะขึ้นมองทางหลังอ่ะมองเล่าอันนั้นทางหลังเราอาจจะขึ้นอยู่ แต่ว่ามองทางหน้านี่บ่มั่นใจนะครับให้คำตอบเลยครับ แชมพูออร์แกนิกลดผมร่วงได้จริงค่ะจริงนะครับอยากให้พี่น้องลองใส่เบิ้งละกา เขาเอื้อนว่าอย่างเฮา ตอนนี้เฮาจะใส่ทรีทเมนต์ร่วมด้วยก็ได้สำหรับผู้ใดที่ อยากใส่สบายนะครับ ของบอสอาร์ตใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับผมก็ใส่นี่กับใส่เป็นครีมอาบน้ำนะครับทรีทเมนต์นี่ก็ต้องใส่ซุมื้อได้เพราะว่าเฮ็ด เวลาสีสเปรย์สีหยังสินะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแข็งๆหัวแข็งๆผมแข็งๆแต่ผมก็จะเป็นคนรำคาญไหมเวลานอนไหมผมก็ต้องใส่ซุมื้อเพื่อแบบว่าให้มันมืน ตอนมันก็ต้องย่อมแบบมันสิเฮ็ดผมยากจะหน่อยนะครับ พี่บอยไป sound check ครับ ใจเย็นๆเด้อเพิ่นไป sound check กินแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับน่ารักขอบคุณมากๆครับ แชมพูออร์แกนิกลดผมร่วง น้องอาร์ตพูดแต่หาติค่ะขอบคุณมากๆครับแม่สั่งแล้วยาสีฟัน4ยาสระผม1เป็นเท่าไหร่อ่ะอ๋อก็ได้เหมือนกันนะ ได้เสือกันได้นี่เซตนี้นะครับยาสีฟันสมุนไพรคือเบอร์หนึ่งมากค่ะติดบ้านไว้ตลอดไม่เคยขาด ต้องสั่งไว้ด้วยเพราะว่าบางที่มันอาจจะเป็นแบบพ่อแพ็คเริ่มแพ็คไปเลยของมันเบิดตั้งแต่ก็จะได้ล่อโดนคือจังรอบเมื่อกี้เด้พี่น้องนิก สั่งไว้นะ บอกเลย ผมขึ้นจริงค่ะนานเห็นบอมีคนมายืนยันหลายคนเลยได้พี่น้องถ้าผู้ใดบ่เสือลองเบิ่งนะครับ แชร์ให้แล้วจ้าลูกฟังเด้อ สำหรับทรีทเมนต์ตัวนี้นะครับ250 บาท ทรีทเมนต์บอสแคร์เคราตินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปกติมันจะจับคู่กับ แชมพูเคราตินนะครับแต่ว่าตอนนี้สินค้าของเรากำลังรอผลิตนะครับ อยากได้ยาสระผมกับยาสีฟันรวมใน 1,000 บาท ยาสระผมกับยาสีฟัน แม่เอาเป็น ยาสีฟัน4หลอดแล้วก็ยาสระผม1ก็ได้หรือว่ายาสระผม2ยาสีฟัน2ทั้งสี่ก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เนี้ย เนี่ย สมมติว่านี่เป็น แชมพู2นะครับแชมพู2แล้วก็ยาสีฟัน2ก็จะเป็น 1,000 บาทเหมือนกันนะครับก็จะได้เสืองานดิแม่ ออร์แกนิกขวดละ350 บาทครับ คุณแม่ อมรรัตน์นะครับเดี๋ยวล่องไอ้ทักเข้าไปเลยคือยังผมมาบางอันจะเป็นยาสีฟัน4ออร์แกนิก1หรือว่าออร์แกนิก2ยาสีฟัน2สิก็ได้นะครับ แม่ซื้อทุกอย่างแล้วแต่อยากได้เสื้อแม่สั่งอีกเลยได้เสื้อนะครับ ยาสีฟันสมุนไพรกับแชมพูใช้จริงๆขอบคุณมากครับ
ไปผ่านเรื่องมา
แม่น้อยสั่งหรือยังแม่น้อยได้เสื้อไหม
มันเวลามันยังไม่พอเหรอลูกเดี๋ยวเราเอาไปวันหลังเนาะ
อ๋อขอบคุณคุณแม่พันนีครับสั่งไปวันที่7แล้วน้องอาร์ต3 ขวดอ๋อได้ครับวันที่7เมื่อกี้น่าจะได้เสือด้วยเพราะเพิ่นเปิดขายไปแล้วเพิ่นบอกเนี่ย เปิดขายไปแล้วใช่ไหม ขอบคุณคุณแม่อมรครับใช้จริงเบย พี่ไม่ฮอดได้ขายต่อสั่งมากเหมือนกับบ้านเปิดโกดังเอง เดี๋ยวห่อก็เอาไปขายได้อีกเด้ตัวแทนจำหน่ายบ่ ยาสระผม1ยาสีฟัน2ทรีทเมนต์1ยาสระผม1แม่นบอกทรีทเมนต์1เซตนี้บอก แม่น 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนเป็นรังแคใช้ออร์แกนิกหายเลยโอ้ ขอบคุณมากๆครับคุณน้ำเพชร คุณแม่น้ำเพชรนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โดยเฉพาะยาสีฟันแมนครับ แม่อุ้มสั่งหรือยัง สั่งยาสีฟัน6 หลอดนะได้เสื้อนะ แต่ก่อนผมรู้สามารถไหม ขึ้นสันซากลากห้วยเป็นยังไงเนาะขึ้นสันซากลากนี่เนาะ อยากได้เสื้อแถมตัวเราใจพร้อมลายเซ็น จะเอามาใส่กรอบโอ้ยเสียผมไม่เบิร์ดหรอจะได้บุ ต้องถามผู้จัดการเด้อ อยากได้ครีมอาบน้ำตัวใหม่ คุณแม่ฝน ตัวนี้ใช่ไหมครับสำหรับครีมอาบน้ำ ปุริสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรนะใส่ดีนะครับ คือ เวลาเขาใส่เข้าไปปุ๊บเขาจะ รู้สึกได้ถึงกลิ่นสมุนไพรกลิ่น มันได้ตีขึ้นดังแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่น อันนี้ไม่ได้เว้าโฆษณาแบบอวยของเด้อันนี้เว้าแบบ ตามประสบการณ์คือยังเขาใส่
เว้าแบบเป็นแคน
นะครับ สั่งแล้วค่ะผลิตภัณฑ์ใช้ดีขอบคุณมากครับเสื้อสวยมากแม่นนี่ถ้ายางไปมันจะเห็นแบบสะท้อนแสง
ตะโกนออกมาเลย ออร์แกนิกลดผมร่วงและขาดและตุ่มบนศีรษะหายขาดจริงใช่ครับใครมีปัญหาผดผื่นคันหนังศีรษะเป็นปัญหาโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะนะฮะรากผม ต้องใช้ตัวนี้ซื้อไป3 ขวดกับ1,000นี่ก็ได้เสือ สิมีคนมาเบิ่งเฮาบ่ละอาจฝนกระลิ้น มาแล้วนะครับ ดูออเดอร์แบบ รัวๆเลยครับ รัวๆเลยปานกกระซื้อเจ้าคือว่าเขาไปเอาเสือโลดปานก
เพิ่นมายืนยันหลายคนเลยได้พี่น้องว่าได้ผลเลยครับ ทิปปากมาพ่อทอตาเห็นนะครับพี่น้องครับ <laughs> พี่น้องต้องลองใส่ ย่านแม่ย่าน ตีดังเพิ่งไปเสริมดังมาใหม่โอ้
เอียง
ย่านตีดังพนะกินมันตีดังพนะ
โอ้
สั่งเลยค่ะใช้ดีจังวันนี้งานฟรีหรือเสียเงินคะ
เก็บบัตรครับผม
มันเป็นทำบุญครับพี่น้องครับ
งานบัตรบัตรเป็นเก็บบัตรเข้าวัดครับ บ่หลายดอกครับบัตรละ120นี่แหละมั้งแม่นบ่ถือว่าเฮาได้ทำบุญ
เดี๋ยวแม่ไปซื้อหน้างานออนทัวร์แม่ไปซื้อหน้างานอาจจะไม่มีเสื้อแล้วก็ได้นะเสื้ออาจจะหมดนะ แม่ต้องสั่งมันสิบ่ทันดิ โอ้ย เพลงก็ม่วนแต่
เพลงพญาดาบสออะไรแนวนี้
เดี๋ยวสั่งครีมอาบน้ำตัวใหม่สั่งเลยครับ
ซื้อ 2,000 ได้เสื้อ2ตัวใช่ครับผม 2,000 ได้เสื้อ2ตัวนะฮะ 1,000 บาทได้เสื้อ1ตัวถ้าซื้อครบ 2,000 ก็ได้เสื้อ2ตัวไปเลยครับ
ซื้อเสื้อก็ได้พี่น้องเดี๋ยวสิแถมมันนี่ไปให้ก็ได้ พี่น้อง
เสื้อ1,000แต่มาแถมมันนี้
เสื้อ1,000ก็แถมมันนี่
มีค่าซ้ำกันสั่งตอนนี้โอนแล้วเฝ้าส่งมาให้เด้อคุณอาสิใส่มืออื่นพะนะ
ป๊าด
แม่เขาคือบ่สั่งแต่มือวันมือก่อนนี่จังสิได้เลย ขอบคุณครับคุณแม่เสริมสวยเสนจันทิชัยบอก
แม่เขียวครับแม่ขี่รถมาเอาก็ได้ดิ เดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้นะครับ สั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซต
ปริ้นออเดอร์แล้วนะครับปริ้นออเดอร์แล้วพร้อมจัดส่ง สวัสดีจ้าสั่งมาแล้วใช้ดีกลิ่นหอมมากจ้าขอบคุณครับมีรีวิวด้วยขอบพระคุณครับผม
พี่ผู้ใดได้ใส่เป็นนี่ตัวนี้ พี่ผู้ใดใส่แล้วนะครับคอมเมนต์มาให้แน่
รีวิวแน่รีวิวแน่
รีวิว เดี๋ยวคนจะว่าเสียว่ามันใส่ดีเลยคนจะว่าผมตัวว่ามันหอมนะ เสื้อมีกี่ไซส์คะ
S M L XL ครับ
สวัสดีคุณแม่เรนูนะครับฝนตกบ่จ้าทางศรีรภูมิกำลังตกจ้า ป้าก็ยุกไก่เลยน่าจะบ่ฮอดผมดอก เอายาสระผม3 ขวดค่ะคุณแม่บุญถมกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับ เอาลิงก์เข้าไปใส่เลยเอาเลยบอก
แมนครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับ
ลูก
พี่บีบอกว่าอายุถึง30หรือยังคะคนขาย2คนนี้ป้าด
เมื่อนั้นไปถ่ายรูปกับเจ้าภาพไหมเขาว่าหน้ากับหลานไปเลย ผมเป็นหน้าไหม ว่าเป็นหลานมาทุ่มเหมือนยา
บอยสิริชัยเป็นหลานดิ
ทุ่มยายีบ่า
แม่สั่งมาใช้แล้วหอม
นั่นหอมดิ มีคนมารีวิวแล้วนะครับ
บ่ต้องออกไปบูธ ก็ได้ ช่วงสงกรานต์นะนาย
ไม่ได้ออกไปดูเลยใช่ไหม
มันห่อน ถ้าสิขายอันไล่สดขายนี่ก็แจ้งไอ้วู
ใช้แล้วมันใช่เลยขอบอกแม่นบ่ครับที่มาอาบน้ำนี่บ่ มาหนองคายมีขายบ่มีครับ
มีครับมีอยู่หน้าเวทีทุกวันนะออยตั้งบูธอยู่ข้างๆ M150 นั่นแหละครับ ที่หน้าเวทีใจเกินร้อยก็จะมีบูธM150 นะครับแล้วก็จะมีบอสแคร์อยู่ข้างๆ
ที่อาบน้ำ2ทรีทเมนต์1ได้ครับ แน่นอยเสร็จนี่
ครีมน้ำ2ทรีทเมนต์1ได้ครับผม ก็ได้เหมือนกัน เอาไปเลย
ครีมอาบน้ำ2ทรีทเมนต์
1,000 ถ้วน อันจังสี่ก็ได้นี่เซตนี่ยกขึ้น
เสร็จนี้
1,000ถ้วนคิดไปเลย จังบ่ต้องทอน บ่ต้องมีเสีย
สั่งแต่เมื่อวานแล้วจ้าขอบคุณมากๆครับ อะไรใช้ตัวหอมผมอาบน้ำหอมทุกมือแล้ว ใช้แล้วครีมอาบน้ำหอมมากเลยจ้าชอบเลยจ้า ถ้าเป็น ใส่แล้วมันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายมากคือยังเข้าไปนวด หอมกลิ่นธรรมชาติยาสระผมหอมมากๆอ๋อ มากับหลานเพื่อนว่านะ เด็กชายบัวราช
ครีมอาบน้ำ2ขวดยาสีฟัน2หลอดจ้ากดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับใช่ครับ เซตนี้ก็ได้ครับครีมอาบน้ำ2ขวด ครีมอาบน้ำ2ขวดแล้วก็ยาสีฟัน2ก็ 1,000 บาท ครีมอาบน้ำ2ขวดยาสีฟัน2กล่องนะฮะก็ 1,000 บาทรับฟรีเสื้อไปเลย1ตัวไปเบิ้งบอสบอยดีบ่เนาะเชิญครับผมพี่ชัตพัฒน์บ่นี่ ผม
เจ็ด
อ่านบ่ออก เชิญเลยครับอ่านแล้วมาคอมเมนต์ตลอด ช่วงนี้โพสไอจีแบบผู้ใดอยากเห็นรูปต้องไปตามไอจีผมด้วยครับเพราะว่าผม บางรูปผมก็โพสต์แต่อยู่ในไอจี โพสต์อีกก่อนมาแล้วก็ได้
เจลอาบน้ำใช้ดีมากๆ confirm ค่ากลิ่นเหมือนสปาในโรงแรมหรูๆแล้วจะติดใจนะเห็นบ่มีรีวิวมาด้วยพี่น้องเพื่อนในสั่งเด้อ คือบอกลูกสาวมาซอยขายลูกสาว เพิ่น ไปหาเล่นทางไหนบ่มื้อ นี้สิบ่ไปออก หาเล่นอยู่บ่ เล็กน้อย อยากได้เสื้อ ซื้อเสื้อก็ได้ 1,000 บาทเดี๋ยวผมแถมของไปให้ กดที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะครับกินข้าวแล้วครับคุณแม่ครับ
อยากได้เสื้อช้อปปิ้งบอสแคร์ปุริสายครบ 1,000 ได้เสื้อฟรี1ตัวครับฟรีค่าส่งครับผม ใช่ค่ะใช้อยู่ประจำขอบคุณครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับอีก5 นาทีสำหรับไลฟ์นี้จะลงไลฟ์แล้วเพราะเจ้าภาพจะมาเปิดงานจะได้ทำงานแล้วนะครับผม
ฝากกดด้วยพี่น้อง ผู้ใดสิพี่เมียงฝากพิมพ์มาเด้อหาหน้าที่ วันนี้เล่นอยู่ที่ บ้านศาลาครับพี่น้องครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ อย่างก็พิมพ์มาอย่างเนาะ
กดสั่งได้ปะเนาะกดลิงก์พี่อุ้มกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ คือบอกเตาแฝดมาช่วยขายเตาแฝดอยู่บ้านครับ พี่คานาดู จาก วัฒนานครชัดเจนดีค่ะครับผม ก็ สำหรับใครที่ ซื้อครีมอาบน้ำครบ 5,000 นะถ้าใช้ไปอาบให้นะ ทุกคน
เดี๋ยวผมซื้อสะ เป่าลมมาก เทขี้หมาน้ำลงเลย เป็นน้องพลอย
ปุริสายเรามีอะไรบ้างเรามีแชมพูสูตรออร์แกนิกแก้ผมร่วงนะครับ แล้วก็ครีมอาบน้ำนะฮะ shower gel ปุริสายตัวนี้ก็เป็นออร์แกนิกเช่นเดียวกันออร์แกนิกนี่หมายถึงว่าเรา ทำมาจากสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติ นะครับตัวนี้จะแก้ผมร่วงผดผื่นคันหนังศีรษะปัญหารากผมไม่แข็งแรงตัวนี้ นะฮะ350 บาท3ขวด 1,000 นะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำ shower gel ตัวนี้ผ่อนคลายสบายตัวอาบสะอาดยับยั้งแบคทีเรียได้ 99.99% ตัวนี้350 3ขวด 1,000 บาท นะฮะซื้อรวมกันก็ได้นะครับครบ3ชิ้นแชมพู2ครีมอาบน้ำ1หรือ ครีมอาบน้ำ2แชมพู1นะครับ ครบ3ชิ้นตัวนี้มันราคาเดียวกันนะครับจับคละกันก็ได้ก็3ชิ้น 1,000 บาท3ชิ้น 1,000 บาทแล้วก็ ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์นี้ก็คือเราจะมีเสื้อบังเอิญมันได้แจกฟรีแล้วก็ค่าส่งฟรีให้ทุกท่านด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาสีฟันนะครับยาสีฟันมี2สูตรครับสูตรที่1ก็คือสูตรสมุนไพรตัวนี้จะ รักษาโรคเหงือกและรากฟันนะครับยับยั้งกลิ่นปากได้ตลอดทั้งวันกลางคืนน้ำลายไม่เหม็นบูดนะครับไม่มีกลิ่นปากแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสูตรฟลูออไรด์ทำให้ฟันขาวนะครับทำให้ฟันขาวแปรงฟันสะอาด นะครับตัวนี้แต่ก็ทั้งสองตัวก็ยับยั้งระงับกลิ่นปากได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะครับ สิบได้สะสมของหินปูนพี่น้องต้องใส่ยาสีฟันดีๆอันนี้ก็คือ1กล่อง200 2กล่อง350 บาทถ้าจะคล้ากันแบบนี้เราก็จะได้เป็นโปรครบเซต 1,000 บาทก็รับฟรีเสื้อ1ตัวแล้วก็จัดส่งทั่วประเทศครับแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วเรามีอันนี้เป็น ตัวบุกเบิกด้วยนี่ก็คือสูตรเคราตินเข้มข้นทรีทเมนต์นะครับ ตัวนี้เราขายมา2 ปีกว่าแล้วนะครับ สูตรเคราตินเข้มข้นตัวนี้กระปุก เต็มกระปุกนะครับ หอม หอมหอม สำหรับผู้หญิงก็ สัปดาห์ละครั้งก็พอ จังผมเนี่ยผู้ชายผมสั้น10 วันครั้งหนึ่งก็พอ มาร์กไว้แค่5 นาที หรือ8 นาทีก็จะดีนะฮะ แต่ถ้า5 นาทีก็ได้ถ้าใครรีบ ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ผมนุ่มลื่นไม่พันกันใครมีปัญหาเรื่องเส้นผมตอกย้ำบำรุงเข้าไปแต่ว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยใช้เลยเพราะผมใช้แค่ขวดนี้คือจบใส่ตัวเดียวใส่ในแชมพูสูตรออร์แกนิกของปุริสายคือจบ นะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าเราเซ็ตผมทุกวันเนี่ยใช้ไดร์ใช้ความร้อนย้อมสีทำสีโดนสเปรย์ทุกวันเนี่ยก็เลยแบบ สัปดาห์ของผมก็10 วันมาร์กไว้ครั้งหนึ่ง นะครับใช้ได้นานครับผมสอบถามราคาก็ได้นะครับก็คือตอนนี้โปรก็ซื้อของทุกอย่างเนี่ยถ้าครบ 1,000 บาทเนี่ยได้เสื้อ1ตัวถ้า 2,000 บาทก็ได้เสื้อ2ตัวไปเลยนะครับก็มี S M L XL เสื้อบังเอิญมันได้ไม่มีขายทำแจกเท่านั้นนะครับท่านได้ของดีไปใช้แล้วก็ได้เสื้อสวยๆไปใส่เป็นที่ระลึกด้วยนะฮะ
สั่งเลย
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับผม เอาลงเถอะล้ำล่าเถอะ